สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับเคยรู้สึกไหมครับว่าโลกรอบตัวเราเนี่ยมันเต็มไปด้วยระบบที่ซับซ้อนเยอะแยะไปหมด ไม่ว่าจะเป็นแอปที่เราใช้สั่งอาหาร หรือว่าระบบการทำงานในออฟฟิศหรือแม้แต่ระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยการทำความเข้าใจแล้วก็สร้างระบบพวกนี้ มันก็ไม่ง่ายเลยนะครับ วันนี้เราเลยจะมาเหมือนแกะกล่องเครื่องมือพื้นฐานกัน ที่จะช่วยให้เราจัดการกับความซับซ้อนพวกนี้ได้ กับหัวข้อการวิเคราะห์และออกแบบระบบเบื้องต้นนะครับ ซึ่งเราก็จะสกัดเอาแก่นสำคัญสำคัญจากเนื้อหาที่เราได้รวบรวมมาครับ เป้าหมายหลักๆ วันนี้ก็คือจะมาย่อยแนวคิดสำคัญสำคัญอย่างเช่น แผนภาพกระแสข้อมูลหรือ DFD นะครับ ที่ช่วยให้เห็นภาพว่างานมันไหลไปทางไหน หรือว่าจะเป็นแผนภาพแสดงความสัมพันธ์ของข้อมูลหรือ ERD ที่เหมือนเป็นหัวใจของการออกแบบฐานข้อมูลเลย รวมถึงแนวคิดการพัฒนาระบบที่มันต่างกันอย่าง Waterfall กับ Agile อะครับ ให้เข้าใจถึงแก่นเลยว่าจริง ๆ แล้วมันช่วยให้เราคิด และก็ทำงานอย่างเป็นระบบได้ยังไง
ใช่ค่ะ คือการมีวิธีคิด มีเครื่องมือที่เป็นระบบเนี่ย มันสำคัญมาก ๆ จริง ๆ นะคะ ในโลกที่แบบทุกอย่างมันเชื่อมกันเปลี่ยนแปลงเร็วไปหมด การวิเคราะห์และออกแบบระบบที่ดีเนี่ยก็เหมือนเรามีแผนที่มีเข็มทิศเลยค่ะ ช่วยให้เราไม่หลงทาง แล้วก็สร้างสิ่งที่มันตอบโจทย์ได้จริง ๆ แล้วก็ยังรับมือกับความซับซ้อนได้แบบว่ามีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มปูพื้นฐานกันก่อนเลยคำว่าระบบเนี่ยจริง ๆ แล้วมันคืออะไรครับ ผมเห็นมีการพูดถึงระบบปิด ระบบเปิดด้วย
อ๋อ ง่ายๆเลยค่ะ ระบบก็คือกลุ่มขององค์ประกอบต่างๆ ที่มันทำงานร่วมกันเพื่อให้บรรลุเป้าหมายอะไรสักอย่าง ส่วนระบบปิดหรือ closed system เนี่ย คือระบบที่ไม่ค่อยยุ่งกับภายนอกเท่าไหร่ ควบคุมตัวเองเป็นหลัก นึกภาพง่ายๆ ก็เหมือนระบบแอร์ในตู้ที่ต้องคุมอุณหภูมิให้คงที่เป๊ะๆอะค่ะ แต่ว่าระบบเปิดหรือ Open System อันนี้จะมีการปฏิสัมพันธ์ มีการแลกเปลี่ยนกับสิ่งแวดล้อมตลอดเวลาเลย ซึ่งระบบธุรกิจส่วนใหญ่ หรือพวกแอป เว็บไซต์ที่เราใช้กันเนี่ย ก็เป็นระบบเปิดนี่แหละค่ะ ทีนี้พอพูดถึงการวิเคราะห์ระบบหรือ System Analysis นะคะ มันก็คือขั้นตอนที่เราเข้าไปทำความเข้าใจระบบเดิมที่มีอยู่ก่อน เหมือนคุณหมอตรวจคนไข้เลยค่ะ ต้องซักประวัติตรวจร่างกายดูผลแลบก่อน เพื่อจะวินิจฉัยว่า เอ๊ะ ปัญหาคืออะไร ต้องการอะไรเพิ่ม หรือว่าตรงไหนมันทำงานได้ไม่ค่อยดี เป้าหมายก็คือเก็บข้อมูลให้ครบถ้วนที่สุด เพื่อจะรู้ว่าต้องแก้ไขหรือว่าจะสร้างอะไรขึ้นมาใหม่ ส่วนการออกแบบระบบหรือ System Design เนี่ยก็เป็นขั้นตอนที่ตามมา เหมือนคุณหมอวินิจฉัยเสร็จแล้วก็มาเขียนใบสั่งยาวางแผนการรักษาต่อ คือหลังจากเรารู้ปัญหารู้ความต้องการจากการวิเคราะห์แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาวางแผนว่า แล้วระบบใหม่เนี่ยควรจะมีหน้าตาเป็นยังไงทำงานยังไง จะเก็บข้อมูลแบบไหน อันนี้ก็คือเรื่องฐานข้อมูล จะให้ผู้ใช้ป้อนข้อมูลดูผลลัพธ์ยังไง พวก Input Output ต่างๆ แล้วก็มีขั้นตอนการทำงานหรือ process อะไรบ้าง โดยเอาผลจากการวิเคราะห์นั่นแหละค่ะ มาเป็นหลักในการตัดสินใจออกแบบ
อ๋อ ภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ เหมือนการวินิจฉัยโรคก่อน แล้วค่อยจ่ายยา อ่ะงั้นมาดูเครื่องมือแรกที่ช่วยในการวินิจฉัยหรือทำความเข้าใจระบบกันดีกว่าครับ ที่เรียกว่าแผนภาพกระแสข้อมูลหรือ DFD ผมเข้าใจว่ามันเหมือนเป็นแผนที่นำทางข้อมูลในระบบใช่ไหมครับว่าข้อมูลมันวิ่งไปไหนบ้างทำอะไรตรงไหน
ใช่เลยค่ะ DFD เนี่ยช่วยให้เราเห็นภาพการไหลของข้อมูลเลยว่า มีข้อมูลอะไรบ้าง หรือ Data Flow นะคะ มันวิ่งเข้าวิ่งออกจากระบบไปหาใคร หรือไปหาแผนกไหน อันนั้นคือ external entity แล้วข้อมูลนั้นถูกนำไปประมวลผล หรือเปลี่ยนแปลงยังไง อันนี้คือ process ค่ะ แล้วสุดท้ายมันไปเก็บไว้ที่ไหน ซึ่งก็คือ data store นั่นเอง สัญลักษณ์ที่ใช้เนี่ยหน้าตาอาจจะมีต่างกันบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่หลักๆ ความหมายก็คือแทน 4 สิ่งนี้ละค่ะ แต่สิ่งที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็เป็นหัวใจของ DFD เลยนะคะ คือมันเน้นแสดงว่าระบบทำอะไร what กับข้อมูล มันไม่ได้ลงลึกไปว่าทำอย่างไร how นะคะ อันนั้นจะเป็นเรื่องของการออกแบบรายละเอียดในขั้นต่อไป DFD เนี่ยมันช่วยให้ทุกคนที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นนักวิเคราะห์ ผู้ใช้งาน หรือแม้แต่โปรแกรมเมอร์ เห็นภาพรวมตรงกันว่าข้อมูลมันเดินทางยังไง ถูกจัดการยังไงในระบบค่ะ
อืม แล้วกฎต่างๆ ในการวาด DFD ล่ะครับ ดูเหมือนจะมีข้อกำหนดอยู่หลายข้อเหมือนกัน มันสำคัญยังไงบ้างครับ
กฎพวกนั้นนะคะ ไม่ใช่แค่ข้อบังคับทางเทคนิคนะคะ แต่มันช่วยป้องกันความผิดพลาด ความเข้าใจคลาดเคลื่อนที่เราเจอกันบ่อยๆ อย่างเช่นกฎที่ว่าข้อมูลต้องไหลผ่าน process เสมอเนี่ย มันเหมือนบังคับให้เราคิดตลอดว่า เอ๊ะ ข้อมูลมันไม่ได้อยู่ดีๆ ก็โผล่มาในที่เก็บหรือ data store ได้นะ หรือว่าคนนอกระบบหรือ external entity เนี่ยจะส่งข้อมูลหากันเองโดยตรงไม่ได้ ต้องมี process มีขั้นตอนการทำงานมารองรับเสมอ หรือกฎที่ว่า process ต้องมีทั้ง input และ output โดยทั่วไปนะคะ อันนี้ก็ช่วยให้มั่นใจว่าทุกการทำงานมันมีที่มาที่ไป แล้วก็สร้างผลลัพธ์ที่มีความหมายจริง ๆ การมีกฎพวกนี้มันช่วยให้แผนภาพมันชัดเจน ลดความกำกวม แล้วก็เป็นพื้นฐานที่ดีมากๆสำหรับการออกแบบในขั้นต่อไปค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือมันไม่ใช่แค่กฎเฉยๆ แต่เป็นเครื่องมือช่วยให้เราคิดอย่างรอบคอบมากขึ้นนี่เอง แล้วเรื่องระดับชั้นของ DFD ล่ะครับ ที่มี context diagram กับ level ที่ต่ำลงมา มันช่วยให้เราเห็นภาพต่างกันยังไงครับ
อ๋อ ลองนึกภาพเหมือนเราใช้ Google Maps ก็ได้ค่ะ Context Diagram หรือ Level 0 เนี่ย ก็เหมือนภาพรวมระดับประเทศเลย คือเห็นแค่ว่าประเทศเราเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านยังไงบ้าง อันนั้นคือ external entity แต่เราจะไม่เห็นรายละเอียดอะไรข้างในประเทศเลย เห็นแค่กรอบใหญ่ ๆ ว่าระบบทั้งหมดมันทำหน้าที่อะไรบ้าง
อ๋อ เข้าใจแล้ว แล้ว Level 1 ก็เหมือนเราซูมเข้าไปดูระดับภาค หรือระดับจังหวัดแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย Level 1 diagram ก็คือการแตก process ใหญ่ ๆ ใน context diagram ออกมาเป็น process ย่อย ๆ ที่สำคัญสำคัญภายในระบบ เหมือนเราซูมเข้าไปเห็นว่าในประเทศนั้นมีภาคไหนบ้าง อันนี้คือ process ย่อย แล้วก็เริ่มเห็นว่ามีทรัพยากรอะไรที่ใช้ร่วมกัน เช่น คลังข้อมูลสินค้า อันนี้ก็เป็น data store แล้วก็เห็นเส้นทางการขนส่งข้อมูลระหว่างภาคเหล่านั้นด้วย หรือ data flow นั่นเองค่ะ ทีนี้ถ้าจำเป็นเราก็ซูมลงไปอีกเป็น level 2 level 3 เพื่อดูรายละเอียดในระดับอำเภอตำบลได้อีก จนกว่ามันจะละเอียดพอที่เราจะเข้าใจแล้วก็นำไปออกแบบต่อได้ค่ะ
อย่างตัวอย่างร้านเครื่องเขียนที่เคยพูดถึงกัน การทำ DFD ก็คงเริ่มจาก context diagram ที่เห็นแค่ว่า มีลูกค้า พนักงาน ผู้บริหาร มาติดต่อกับระบบร้านค้าใช่ไหมครับ จากนั้นเลเวล1ก็จะแตกให้เห็นว่าข้างในมีกระบวนการย่อยๆ เช่น รับออเดอร์ จัดการสต็อกสินค้า ออกใบเสร็จทำรายงานอะไรพวกนี้ โดยมีพวกข้อมูลสินค้า ข้อมูลการขายเป็นตัวเชื่อมโยงระหว่าง process เหล่านั้น
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ การไล่ระดับแบบนี้มันช่วยให้เราจัดการกับความซับซ้อนได้ดีมากๆ เริ่มจากภาพใหญ่สุดก่อน แล้วค่อยๆ เจาะลึกรายละเอียดลงไปทำให้เราไม่หลุดประเด็นสำคัญ แล้ว DFD นี่แหละค่ะ คือเครื่องมือสื่อสารชั้นยอดเลย ที่ช่วยให้ทุกคนเห็นภาพเดียวกัน ลดความเข้าใจผิดระหว่างทีมพัฒนากับผู้ใช้งานได้เยอะมากค่ะ
โอเคครับ พอเราเห็นภาพการไหลของข้อมูลด้วย DFD แล้วเนี่ยคำถามต่อมาก็คือ แล้วตัวข้อมูลเองล่ะครับ มันมีโครงสร้างหน้าตาเป็นยังไง มันเกี่ยวข้องกันแบบไหน ตรงนี้ ERD หรือแผนภาพแสดงความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลเข้ามามีบทบาทใช่ไหมครับ ดูเหมือนจะเป็นหัวใจสำคัญของการออกแบบฐานข้อมูลเลยนะเนี่ย
ใช่เลยค่ะ ถ้า DFD คือแผนผังจราจรของข้อมูลนะคะ ERD ก็เหมือนเป็นพิมพ์เขียวของตึกข้อมูลเลยค่ะ มันจำลองว่าเราจะจัดเก็บข้อมูลเกี่ยวกับอะไรบ้าง ซึ่งก็คือ entity แล้วแต่ละอย่างเนี่ยมันมีรายละเอียดอะไรบ้าง อันนั้นคือ attribute และที่สำคัญคือมันเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกันยังไง อันนี้คือ relationship ค่ะ ซึ่ง ERD เนี่ยสำคัญสุดๆ เลยสำหรับการสร้างฐานข้อมูลให้มันมีประสิทธิภาพค่ะ
ช่วยขยายความองค์ประกอบหลักๆ หน่อยได้ไหมครับ Entity Attribute Relationship เนี่ย มันคืออะไรบ้างครับ
ได้ค่ะ entity หรือ entity นะคะ ก็คือสิ่งที่เราสนใจแล้วก็ต้องการจะเก็บข้อมูลเอาไว้ อาจจะเป็นคน เช่น นักศึกษา พนักงาน หรือสถานที่ เช่น สาขาแผนก หรือสิ่งของ เช่น สินค้าอุปกรณ์ หรือแม้แต่เหตุการณ์ก็ได้นะคะ อย่างเช่น การสั่งซื้อ การลงทะเบียนเรียน พวกนี้ก็เป็น entity ได้ค่ะ ต่อมาคือ attribute หรือ attribute อันนี้คือคุณสมบัติหรือรายละเอียดของ entity นั้นๆ ค่ะ เช่น ถ้า entity คือนักศึกษา attribute ก็อาจจะเป็นรหัสนักศึกษา ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์อะไรแบบนี้ สิ่งสำคัญมากๆ มาก ๆ เลยนะคะ คือต้องมี attribute อย่างน้อยหนึ่งตัว ที่ระบุ entity นั้นได้แบบไม่ซ้ำใครเลย เราเรียกว่า primary key หรือ key หลักค่ะ เช่น รหัสนักศึกษาหรือรหัสสินค้า สุดท้ายคือ relationship หรือความสัมพันธ์ อันนี้คือตัวบอกว่า entity ต่างๆ มันเกี่ยวข้องกันยังไง ตัวอย่างเช่น นักศึกษา ลงทะเบียนวิชาเรียน หรือพนักงานสังกัดแผนกแบบนี้ค่ะ
อืม อืม แล้วความสัมพันธ์นี้มันมีกี่แบบครับ เห็นมีพูดถึง one to one one to many many to many ด้วย มันต่างกันยังไงในทางปฏิบัติจริงครับ
การเข้าใจประเภทความสัมพันธ์หรือ cardinality เนี่ยสำคัญมากค่ะ เพราะมันส่งผลโดยตรงเลยกับการออกแบบตารางในฐานข้อมูล one to one 1.1 อันนี้ไม่ค่อยพบบ่อยเท่าไหร่ แต่ก็มีนะคะ เช่น พนักงานหนึ่งคนมีบัตรประจำตัวพนักงานได้หนึ่งใบ และบัตรหนึ่งใบก็เป็นของพนักงานแค่คนเดียวเท่านั้น one to many 1.n อันนี้เจอบ่อยมากๆเลยค่ะ เช่น อาจารย์หนึ่งคนสอนได้หลายวิชา แต่ในทางกลับกันวิชาหนึ่งหนึ่งมักจะมีอาจารย์สอนหลักแค่คนเดียว หรือลูกค้าหนึ่งคนก็สามารถมีคำสั่งซื้อได้หลายคำสั่งซื้อ many to many MN อันนี้ก็เจอบ่อยเหมือนกันค่ะ แล้วก็มักจะซับซ้อนนิดหน่อยตอนออกแบบ เช่น นักศึกษาหนึ่งคนลงทะเบียนเรียนได้หลายวิชา และในขณะเดียวกันวิชาหนึ่งวิชา ก็มีนักศึกษาลงทะเบียนเรียนได้หลายคน ความสัมพันธ์แบบ MN เนี่ยค่ะ เวลาเราออกแบบฐานข้อมูลจริง ๆ เรามักจะต้องสร้างตารางใหม่ขึ้นมาเชื่อมตรงกลาง เราเรียกมันว่า associative entity หรือบางทีก็เรียกว่าตารางเชื่อม junction table ค่ะ เพื่อเก็บข้อมูลของความสัมพันธ์นี้โดยเฉพาะ บางทีอาจจะมีความสัมพันธ์ภายใน entity เดียวกันเอง เรียกว่า unary หรือ recursive เช่น พนักงานเป็นหัวหน้าของพนักงานคนอื่น ๆ หรือบางทีก็ซับซ้อนถึง 3 entity พร้อมกันเลย เรียกว่า ternary ค่ะ เช่น ผู้จำหน่ายจัดส่งอะไหล่ให้กับโครงการ แต่ว่าแบบ binary หรือระหว่าง 2 entity เนี่ยแหละค่ะ คือแบบที่เราเจอบ่อยที่สุด
โห ฟังดูแล้ว ERD นี่เหมือนเป็นรากฐานสำคัญของการจัดการข้อมูลเลยนะครับเนี่ย ถ้าออกแบบ ERD ไม่ดีตั้งแต่แรกนี่ ปัญหาตามมาเพียบแน่ ๆ เลย
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ ERD ที่ดีเนี่ยจะช่วยให้ฐานข้อมูลของเรามีโครงสร้างที่เป็นระเบียบ ลดความซับซ้อนของข้อมูลทำให้การเพิ่มลบแก้ไข หรือค้นหาข้อมูลเนี่ยทำได้รวดเร็วแล้วก็ถูกต้องแม่นยำ ซึ่งอันเนี้ยคือหัวใจของระบบสารสนเทศที่ดี แทบทุกระบบเลยค่ะ การมองข้ามขั้นตอนนี้ไป อาจจะทำให้ต้องกลับมาแก้ฐานข้อมูลกันครั้งใหญ่ในภายหลัง ซึ่งมันเจ็บปวดกว่าเยอะค่ะ ตัวอย่าง ERD การลงทะเบียนเรียนที่บอกว่านักศึกษา M สัมพันธ์กับ N วิชาเรียน ผ่านความสัมพันธ์ลงทะเบียนเนี่ยเป็นตัวอย่างคลาสสิกเลยที่แสดงพลังของ ERD ในการจำลองความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนแบบนี้ได้ค่ะ
โอเคครับ เข้าใจภาพการไหล DFD แล้วก็โครงสร้างข้อมูล ERD แล้ว ทีนี้มาถึงกระบวนการสร้างระบบจริง ๆ กันบ้างครับ อันนี้ก็ต้องมีการบริหารจัดการโครงการเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ การพัฒนาระบบเนี่ยมันก็เหมือนโครงการก่อสร้างโครงการหนึ่งเลย ต้องมีการบริหารจัดการหรือ project management ที่ดี ก็คือต้องมีการวางแผน มีการจัดสรรทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นคนเงินเวลาหรืออุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ต้องควบคุมการทำงานให้เป็นไปตามแผน เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการหรือ scope นะคะ ทั้งหมดนี้ต้องอยู่ภายในงบประมาณหรือ budget แล้วก็ต้องทันตามกำหนดเวลาหรือ time ด้วย ซึ่ง 3 อย่างนี้ scope budget time เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมข้อจำกัดสุดคลาสสิกของการบริหารโครงการเลยค่ะ ทีนี้ในโลกของการพัฒนาซอฟต์แวร์นะคะ มีแนวทางหรืออาจจะเรียกว่าปรัชญาในการทำงานอยู่ 2 แนวทางหลักๆ ที่มักจะถูกเอามาเปรียบเทียบกันบ่อยๆ ก็คือแนวทางแบบ waterfall กับแบบ agile ค่ะ
Waterfall หรือแบบน้ำตก ชื่อนี้คุ้นๆเลยครับ มันคือการทำงานเป็นขั้นเป็นตอน เหมือนน้ำตกไหลลงมาจากบนลงล่างใช่ไหมครับ แบบว่าทำ requirement ให้เสร็จก่อน แล้วค่อยไปดีไซน์ต่อ เสร็จดีไซน์ค่อยไป implement test deploy maintain ไปทีละขั้นๆแบบนี้
ใช่เลยค่ะ ข้อดีของมันก็คือมันดูเป็นระเบียบดี ขั้นตอนมันชัดเจนทำให้จัดการง่าย ควบคุมง่าย เพราะว่าทุกอย่างมันถูกวางแผนไว้ค่อนข้างละเอียดตั้งแต่ต้นเลย เหมาะกับโครงการที่ความต้องการค่อนข้างนิ่ง ๆ รู้เป้าหมายชัดเจน ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง แต่จุดอ่อนสำคัญเลยก็คือ ความไม่ยืดหยุ่นของมันค่ะ ถ้าเกิดความต้องการมันเปลี่ยนกลางทาง หรือเราไปเจอข้อผิดพลาดร้ายแรงตอนท้ายๆ เช่นตอนกำลัง test ระบบเนี่ย การจะย้อนกลับไปแก้ไขมันจะทำได้ยาก แล้วก็สิ้นเปลืองมากๆค่ะ เมื่อเราสร้างบ้านไปถึงชั้น 3 แล้วเพิ่งมารู้ว่า เฮ้ย รากฐานมีปัญหา อะไรแบบนั้นเลยค่ะ
อ๋อ ซึ่งความไม่ยืดหยุ่นนี้เองที่เป็นแรงผลักดันให้เกิดแนวคิด Agile ขึ้นมา
ใช่ค่ะ Agile เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาความไม่ยืดหยุ่นของ Waterfall นี่แหละค่ะ Agile จะไม่ได้เน้นการวางแผนทุกอย่างแบบละเอียดเป๊ะๆล่วงหน้าทั้งหมด แต่จะเน้นการทำงานเป็นรอบสั้นๆ เราเรียกรอบสั้นๆ นี้ว่า iteration หรือ sprints นะคะ ปกติก็จะประมาณ 2-4 สัปดาห์ ในแต่ละรอบเนี่ยก็จะมีการวางแผน ลงมือทำ ทดสอบ แล้วก็สรุปผลสำหรับงานส่วนเล็กๆ ที่มันพอจะส่งมอบได้ หรือพอจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างได้ค่ะ หัวใจสำคัญของ Agile เลยก็คือการปรับตัวหรือ adaptation แล้วก็การตอบรับกับการเปลี่ยนแปลงหรือ responding to change ค่ะ จะมีการสื่อสารกันบ่อยมากๆ ในทีม เช่น มี daily stand up หรือการประชุมสั้นๆ ทุกเช้า แล้วก็จะมีการนำเสนอผลงานที่ทำได้ในแต่ละรอบ ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้ดู เพื่อรับ feedback อย่างรวดเร็ว แล้วก็นำ feedback นั้นไปปรับปรุงในรอบถัดไป มันคือการสร้างระบบไปทีละส่วนเล็กๆ แล้วก็เรียนรู้ปรับปรุงไปเรื่อยๆ ค่ะ
ฟังดู Agile นี่มันยืดหยุ่น แล้วก็น่าจะรับมือกับโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วๆ แบบนี้ได้ดีกว่านะครับ แต่ก็น่าจะมีข้อควรระวังเหมือนกันใช่ไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ Agile เนี่ยมันให้ความยืดหยุ่นสูง ทำให้ปรับตามความต้องการที่เปลี่ยนไปได้ดีกว่า แล้วก็ส่งมอบสิ่งที่พอจะใช้งานได้จริงออกมาได้เร็วกว่า ลดความเสี่ยงที่ว่าทำเสร็จแล้วจะไม่ถูกใจผู้ใช้งาน แต่ก็ต้องแลกมากับการที่ผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยมันอาจจะไม่ชัดเจนเท่า Waterfall ตั้งแต่แรกเริ่มนะคะ แล้วก็ต้องการทีมที่มีวินัยสูงมากๆ สื่อสารกันได้ดีมากๆ และต้องระวังเรื่องขอบเขตงานบานปลายหรือ scope creep ได้ง่ายกว่า ถ้าไม่มีการบริหารจัดการที่ดีพอค่ะ
อืม งั้นคำถามก็คือ แล้วแนวทางไหนมันดีกว่ากันล่ะครับ
จริง ๆ ไม่มีคำตอบตายตัวค่ะ มันเหมือนถามว่าเราควรจะใช้ค้อนหรือเลื่อยดีกว่ากัน มันก็ขึ้นอยู่กับงานที่เราจะทำใช่ไหมคะ ถ้าโครงการมีความต้องการที่ชัดเจนมากๆ ไม่ซับซ้อนมากนัก ความเสี่ยงต่ำ Waterfall ก็อาจจะเพียงพอ แล้วก็บริหารจัดการได้ง่ายกว่า แต่ถ้าโครงการมีความไม่แน่นอนสูง ความต้องการยังไม่ชัดเจน หรือว่าต้องการเห็นผลลัพธ์เร็วๆเพื่อทดลองตลาดก่อน Agile ก็มักจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมกว่าค่ะ ซึ่งปัจจุบันหลาย ๆ องค์กรก็พยายามผสมผสานข้อดีของทั้งสองแนวทางเข้าด้วยกัน หรือไม่ก็ใช้ Agile ในรูปแบบต่าง ๆ อย่างเช่น Scrum หรือ Kanban ซึ่งเป็นเหมือน framework ที่ช่วยให้การทำงานแบบ Agile มันมีโครงสร้างมากขึ้นค่ะ
โห แสดงว่าโลกของการพัฒนาระบบเนี่ย มันมีเครื่องมือมีแนวคิดให้เลือกใช้หลากหลายจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคการเขียนโค้ดอย่างเดียวเลย ครับ วันนี้เราก็ได้สำรวจกันมาตั้งแต่การทำความเข้าใจระบบคืออะไร การมองภาพการทำงานด้วย DFD การวางโครงสร้างข้อมูลด้วย ERD ไปจนถึงปรัชญาการสร้างระบบอย่าง Waterfall แล้วก็ Agile ทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเรา ผมว่ามันคือการแสดงให้เห็นถึงความพยายามในการใช้หลักการ แล้วก็เครื่องมือที่เป็นระบบ เพื่อจะมารับมือกับความซับซ้อน เพื่อทำความเข้าใจปัญหา แล้วก็สร้างสรรค์ทางออกได้อย่างมีแบบแผน แล้วก็สื่อสารกันได้อย่างเข้าใจมากขึ้นนะครับ
เป็นการสรุปที่เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะ และเพื่อให้การสนทนาของเราในวันนี้มีประเด็นให้ไปต่อยอดกันได้นะคะ ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักนิดค่ะว่า ในยุคที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆแบบเนี้ย หลักการสำคัญของ Agile ที่เน้นเรื่องความยืดหยุ่น การทำงานเป็นรอบสั้นๆ เพื่อเรียนรู้และปรับตัวอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันจะสามารถนำไปปรับใช้กับการพัฒนาตัวเอง หรือการเรียนรู้หรือแม้แต่การแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน หรือในบริบทการทำงานอื่น ๆ ที่นอกเหนือไปจากการพัฒนาซอฟต์แวร์ได้ยังไงบ้างคะ ลองนำไปขบคิดกันดูนะคะ
โอ้โห เป็นคำถามที่น่าสนใจ แล้วก็ทิ้งท้ายได้ดีมากๆเลยครับสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางเจาะลึกไปกับเราในวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในการสนทนาครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ